โอ้โอ้โหโอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นอนแป๊บโอ้ย โอเคนะ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม ไอ้ดินคุงนะ นะครับ โอเคเล่นไปตั้งนานไอ้สัตว์ลืมอัดเออกว่าครับ กับประสบการณ์ไม่ได้อัดครับ คือเล่นจนไปเดินทางมาเจอหมู่บ้านกับ ปลูกสวนทำฟาร์ม สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เฮ้ยแหลกจังว่า มานะครับก็ ลืมสวัสดีโอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ด้วยนะครับอยู่กับผม นายดินคุงนะครับเราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อาจจะ แตกต่างนิดนึงนะครับ ที่ไม่เล่นเกม Arena Breakout เกมลูกรักของเรานะครับ โอเคเราก็ เออ ก็ควรพักจาก Arena สักบ้างนะครับ ก็ เกมมันตึงเกินไปอ่ะ ไอ้ผมรับไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บ ยังไม่คุ้นชินกับระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเก็บของเอ้ย ขอตัวนี้เป็นบ้านเลยแล้วกัน มา ก็ หลังจากเล่นไปเกือบชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ จะอธิบายง่ายๆนะครับ ก็เดินทางเรื่อยๆจนมาเจอหมู่บ้าน ซึ่ง ไม่ได้เดินตามแผนที่เลย เดินมั่วเลย ก็เดินมาเจอหมู่บ้านแล้วก็ ใช่ครับมาเจอหมู่บ้านแค่นั้นแหละ ที่มันนานเพราะ หาหมู่บ้านนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็มาเริ่มต้นการผจญภัยในโลกของ Minecraft กันนะครับฟู โอเคขั้นแรกเรา ขออนุญาตครับขวานก่อนนะครับ ครับขวานกับอิเตอร์เหล็ก เราก็เอาของไปเก็บนะครับก็ เออพูดง่ายๆเก็บให้หมดเลย เดี๋ยวเอาอาหารไปด้วย แตงโม แตงโมไม่ต้องไปครับ เก็บไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กันนะครับ อ้าวเฉียด เอาช่างมัน นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป บริเวณป่านะ jungle เนาะ น่าจะใช่นะครับ jungle โอเค ไปกันเลยนะครับ ก็ mod ที่ผมลงก็จะมี น่าจะ texture กับ mod ภาษาไทย แค่นี้มั้งกับ อาจจะมี Vein Mining เหรอ ก็จำไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค ถ้าถ้าตัดไม้ทีเดียวแล้ว ได้ไม้นี่คือมี Vein Mining นะครับ Mining โอเคโอกสปริงโอเค มอดบอนไซของเรายังคราฟได้ก็ถือว่าดีครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอิฐเหรออิฐหายังไงวะ เอาทรายมา เอาทราย ไปปิ้ง <laughs> เดี๋ยว ต้องทำไงวะอิฐ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตไปตัดไผ่แป๊บครับ แล้วก็ ไอ้เอ้ย โอ้ขัดใจไว้ โอเคตัดไม้ไผ่แป๊บนึงครับเราต้องเอาไปปลูกที่บ้าน โอเคโอ้โหไม่มีเวนไมนิ่ง ผมก็ลงแล้วนะ มันไปทำกับ มอดอะไรหรือเปล่าวะ โอ้โหนกแก้วอ่ะ เฮ้ยหามอด เอ้ยเราสรรหามอดมาเล่นอีกก่อนนะ เอ้ยคนดูคิดว่าไงอ่ะ โอเคหามอดมาเล่นอีกก็ดีนะคิด คิดว่า โอเคขออนุญาตขุดทรายแป๊บหนึ่งครับ ผมว่าเราต้อง ใช้ชาย <laughs> ในการทำ อิฐเหรอ เฮ้ย ผมต้องการอิฐ อีกจำนวนมากๆเลย เราจะมาทำฟาร์มต้นไม้ใน part แรกกันเลยครับ อ่า อืม มันต้องทำไงวะอิฐ ขอนึกขออนุญาตนึกแป๊บนะครับ อันนี้เค สุด อะไรครับเนี่ย อ่าตกชิบหายละ เอออาจจะขัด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 ใจโอ้โห โคตรขัดใจเลย เอ้ย อืม ช้ำชอง ขออนุญาตครับเตาเผาแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยบ้านมันแคบเกินไปอะ เอาค้าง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  โอเคเราอยู่ในบ้านวิลเลเจอร์แคบๆตัวนี้ไปก่อนนะครับ สายเปียกหรือกวาดวะ ที่เขาต้องเอาไป ทำอะไรกันนะ เอ๊ะผมลืมจริงจังนะนี่วิธีการ โอเคเรามาคาบแก้วกันเลยครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวนอนก่อน โอ้กระตุกกระตุกว้าย โอ้ ดูดิทุกคนดูโทรศัพท์ผม เอ้ย แค่เล่น Minecraft ยังกระตุกอ่ะ มันต้องไปใส่อะไรวะ แล้วก็ขุด เราจะได้ดินเหนียว คูณ อะไรกันครับเนี่ย เอาดินเหนียวไปเผาอะ ไม่ได้ วิธีการทำอิฐ เอ่ย เดี๋ยวนะ มันเอาไปทำอะไรได้อีกวะ คนอัดก้อนเหรอ เดี๋ยวนะ แล้ววิธีคาบิดผมอะ ฮะ วาด บริก เอ้ยมันค้นหาไงว่าบริก อิฐเอออันนี้ก็อิฐไง เรื่องเอาไปเผา เฮ้ย ทุกคน ช่วยผมด้วย ผมไม่รู้วิธีการขับอิฐ เอาเอ้ยมีอ่านมาด้วยดีวะ อิฐก้อนโคน เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันคาบไง ไม่ใช่ เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆเลยนี่ โอเค ขออนุญาตไปค้นหาแป๊บ